สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกมบล็อกไดโนเสาร์เอ้ยไม่ใช่บล็อกจูราสสิกนะครับถ้าผมคิดว่าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันเป็น map ที่จะให้เราไปเล่นเป็นไดโนเสาร์นะครับ ตัวไหนก็ได้ตามใจเลย อย่างเช่นเราต้องมากดตรงนี้ นี่มันจะมีให้เราเลือกหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นบรอนโตซอรัส มาริโนนิก มีหลายอย่าง มีหลายตัวเลยครับ แต่ตัวที่ผมเล่นได้ก็มีไอตัวนี้ ตัวนี้เล่นได้หรือเปล่านะ ไม่ได้ กิรานีไมมัสก็ พอจะน่าจะพอเล่นได้อยู่มั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่น ขอตัวไป เอ้ยไม่ใช่ขอตัวดิอะไรนะเล่นตัวนี้แล้วก็แล้วกันนะ โอเค นี่ก็คือ กินารีไมมัส แกลีไมมัสหรือเปล่าไม่รู้อะโอ้ทำดีไซน์มาสวยเชียวแต่เหลี่ยมมาก ซึ่งแกลีไมมัสนี่จะอยู่ในช่วงยุคจูราสสิกเอ้ยไม่ใช่ดิ ในยุคครีเทเชียสนะครับผม ปรากฏตัวครั้งแรกในจูราสสิกเวิลด์ภาคไหนไม่รู้ ภาคไหนไม่รู้อะแต่ขอบอกเลยว่ามันเป็นตัวซวยของมันเป็นไดโนเสาร์ที่ซวยมาก เพราะว่ามันโดนป้าเล็กซี่กัด ป้าเล็กซี่กินนะครับผม ซึ่งไม่ต้องบอกแล้วไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าป้าเล็กซี่คือตัวไหน โอเค เดี๋ยวเราขอไปหาอะไรมาเก็บเป็นเงินดีกว่า โอ้ นี่ไง ทุกคนเห็นอันนี้ไหมคะ มันจะให้เราเก็บอะไรวะ ไม่รู้อะแล้วมันจะเพิ่มไอ้นี่ให้เรา แล้วเราสามารถเก็บของทั่วทิกได้ เพื่อเอาเป็นตังซื้อตัวละครนะครับ หรือถ้าอยากจะโจมตีมากกว่านั้นก็ไปหาแพะ นี่ไง ผมเจอพูดแพะก็เจอเลยอ้าววิ่ง ตีดิ เออ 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 เจอแล้ว โอ้ ทุกคน ผมเจอไดโลโฟ ตัวพ่นพิษ แต่ในชีวิตจริงไม่มีพิษและไม่มีแผงคอนะครับผม แล้วจะกัดยังไงเนี่ย เอ้า กัดดี เออ นี่ไงกัดได้แล้วก็จะเป็นค่าเงินเหมือนกันนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ผมเล่นเป็นไดโนเสาร์ตัวอื่นก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอต่อสู้ไอ้ตัวนี้กัน โอ้ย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 แหลกแหลกแหลกโอ้ยแหลก ทำไมมันขี้ขลาดจังวะมัน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พูดไปแล้วนี่หว่า ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเป็นตัวไหนก็บอกได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์ได้เลยครับ โอเคไปแล้ว